โอ้โห เห็ดเต็มเลย
นุช
เห็ดเหลือง
อันนี้อุ๊บเคยลองสั่งมา
ทุกคนเห็ดมันปู เห็ดเหลืองเต็มเลยมีแต่เห็ด
นุชเขาบอกว่ายี่สิบ
อันนี้เห็ดมันปู นี่นะคะอ่าพี่มนต์เขาก็กำลังหลงในป่าใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หลงในเมืองใหญ่นะคะไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทางมาลาย
เออทางม้าลาย มาซื้อผักกระแยงแล้วนะคะนี่ทุกคน สาวสวยนะคะ ที่มีนามว่านีน่านะคะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนะคะ
เอาไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะวิดีโอ
วิดีโอ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เป็นร้านที่พี่นีน่านะคะ
สวัสดีค่ะ ทำงานอยู่
ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนุชนะคะเลิกงานแล้วนะคะ ดู นุชเลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะ ไปเจอกับพี่มนนะคะ พี่มนคนสวยของเรานะคะ แล้วเราก็จะไปเจอพี่อ่า พี่นีน่านะคะ อีกคนนึงนะคะ ทุกคนยังไม่เคยเห็นนะคะ เป็นคนไทยที่อยู่สวีเดนเหมือนกันนะคะเดี๋ยวนุชจะพาไปเจอพี่นีน่านะคะ แล้วก็ไปพูดคุยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะคอยดูว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันที่ไหนยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูจะพาทุกคนไปหาพี่มนต์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อเดี๋ยวจะไปนัดเจอกันกับพี่นีน่านะคะ ว่าจะไปอาจจะไปร้านอาหารหรือว่าอาจจะไปนั่งดื่มคุยกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้หนูจะพาทุกคนไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สถานีรถไฟนะคะ กลูเบนนะคะ อยู่ตรงกลูเบนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่กุนมัสพลอนนะคะ ตอนนี้นุชก็รอรถไฟนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ลงมาจากรถไฟนะคะ เราอยู่ที่สถานี กุนมัสพลอนนะคะ นุชลงมาจากรถไฟทแวบอนนันนะคะ เดี๋ยวดูนะคะทุกคนเขาแต่งไฟหลังคา สวยเก๋ไก่เนาะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สถานีกุนมัสพลอนนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาทุกคนขึ้นไปสถานี ขึ้นไปสถานีนะคะ เดี๋ยวจะไปเจอพี่มนนะคะ พี่มนรอนุชอยู่ที่นี่แหละนะคะ นี่ก็เป็นใต้ดินนะคะ พาทุกคนชม ชมเมืองไปด้วยกันเนาะ เจอแล้ว <laughs> สาวมนคนสวย สาวมนคนสวย
อะไรจ้า
<laughs> Where you go <laughs> พี่เออเฮ้ย <laughs> เอามาให้เขาแล้วเหรอ
เออให้แล้วแอปเปิ้ล
พี่มนเอาแอปเปิลมาให้เขา
เออแอปเปิ้ลถุงนึง แอปเปิ้ลมาให้เพื่อนกำลังรอเพื่อนว้าวว้าวอยู่
<laughs> ว้าวว้าวหนูคิดว่าจะโทรหาหนูหนูว่าจะโทรหาอยู่เมื่อกี้นี้พอดีมองมาเห็นพี่มนพอดีเลย
จ้า ดู
Hello ไปพี่มน
เอสโกงนะ นี่แหละฟ้า
<laughs> โอ้ยเฟเอ่อซูเปอร์สตาร์นะคะ <laughs> เรามาเจอ
ไปกระเป๋า
เรามาเจอซูเปอร์สตาร์อยู่ที่นี่นะคะ
กระเป๋าซักผ้า
โอ้ยวันนี้ใส่กางเกงงามแท้
มันเป็นเคียงแถวบ้านของเด็ก
โอ้ยกางเกงสวยอะหนูชอบ พี่มนต์ไม่หนาวนี่ดูใส่เสื้อแจ็คเก็ตแหมบางบาง ไป
คุณอยู่ได้ปะ
ไปไหนกันก่อนเรา
ไม่รู้เป็นไหน
ไปหาซื้อผักกระแยงบ่
จ้า
เดี๋ยว <laughs> โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ นุชก็มาเจอพี่มนต์แล้วนะคะ เราจะพาพี่มนต์ไปซื้อผักกระแยงนะคะ
จ้า
พี่มนต์อยากได้ผักกระแยงไปแกงหน่อไม้นะคะ ทุกคนเข้าสิไปห้านร้านไทยเด้อไปซื้อผักกระแยงนะคะไปไปซื้อผักกระแยงกันค่ะทุกคนโอ้ยทำไมปากแดงใช่หรือเปล่า
มองตาสวย
<laughs> ไปค่ะทุกคนไปพี่มนต์นำทาง
อยากเข้าห้องน้ำ
ปวดเยี่ยวแล้วใช่ไหมไปหาเขากันไหนแล้วห้องน้ำ แมคโดนัลล์
ร้านไทยมีไหม
<laughs> เจ้าอะไรก่อนเจ้าอะไรก่อน ไปแมคโดนัลล์ก็ได้ไป
ร้านอาหาร
มีหมดนั่นแหละ ก็เดี๋ยวไปทำอะไรก่อนก็ได้
เราไปนั่งข้างในร้านแมคโดนัลด์ไหมครับ
เออ ไปก่อนก็ได้ เราพาพี่มนต์ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะไปขึ้นรถไฟ ตอนนี้เราจะพาทุกคนขึ้นรถไฟนะคะ ไปที่ อ่าไปเฮิร์กทอเรียนะคะ ทุกคนนั่งรถไฟมาแล้ว พาทุกคนชมเมืองด้วยพี่มนต์ ตรงนี้แหละพี่มนต์
จ้า
ไปไปนี่ อ่า ตอนนี้นะคะ อ่า พี่มนต์เชฟกระทะเหล็กผงนัวของเรานะคะ จะพาพวกเราไปในเมืองนะคะ <laughs> ไป เสื้อตัวนี้แหละที่หนูบอกอ่ะ
เออพี่ก็เป็นผล
เออ ที่หนูบอกว่ามันงามโพดหนูไม่กล้าใส่กางเกงทำงานหนูเลยไหม นี่นะคะ ตอนนี้พี่มนต์เขากำลังนั่งดูวิวทิวทัศน์นะคะ
เปิดดูจ้า
ช้าไป <laughs> ตอนนี้นะคะสองสาวจะเข้าเมียงนะคะ
จ้า
เราจะเข้าไปในเมียงนะคะ ไปหาผักกระแยงนะคะ ทุกคน <laughs> พาพี่มนต์นะคะ ไปหาผักกระแยงนะคะ ในสต็อกโฮมนะคะ
แกงหน่อไม้จ้า
จะพี่มนต์จะไปหาผักกระแยงมาใส่แกงหน่อไม้นะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเมียงนะคะ เมียงสต็อกโฮมสถานีเฮิร์กทอเรียนะคะ ไปพี่มนต์ go out
จ้า ไปหาห้องน้ำ
พาทุกคนมาเบิ่งเมียงนำกันนะคะ <laughs> และที่นี่นะคะ เดี๋ยวพาพี่มนต์ไปซื้อใบผักกระแยงปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่มนต์ไปหาห้องน้ำฉี่ด้วยนะคะ
ร้านห้องน้ำอยู่ที่ไหน
ข้างบนนู่นข้างบน เขาสร้างไอ้บันไดขึ้นใหม่แล้วเด้เมื่อก่อนหนูทำงานโรงแรมข้างบนนี้แหละ
อ๋อ
หนูมาทุกวันหนูก็เลยรู้ทางอืม
ใกล้นี้เหรอ
มาทุกวันมาก่อนปีแรกทำงานโรงแรมอยู่ไอ้โรงแรมใหญ่เลยเนี่ย ตรงเนี้ยตรงตลาดเถิกทอเรียนเนี่ย ก็เลยจำทางได้ค่ะ เด็กสต็อกโฮมนั่นนี่เด็กเมียงนะคะ
เราเด็กบ้านนอก
<laughs> ดูทุกคน เขาเขากำลังโฆษณาไอ้นี่แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้สวยมากเลยสีขาว
winter jacket นะคะ เนี่ย
แว่นก็สวยเนาะ
อุ้ยเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเมียงสต็อกโฮมก่อนนี่นะคะอ่าพี่มนต์เขาก็กำลังหลงในป่าใหญ่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หลงในเมืองใหญ่นะคะไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ นั่นแหละถูกแล้วข้ามสะพานไป ข้ามไอ้นี่ไปนั่น นู่นทุกคนค่ะดูนะคะ นี่คือสต้อกโฮมนะคะ สต้อกโฮมเฮิร์กทอเรียดนะคะ พี่มนจะพาเราไปนะคะ ตอนนี้นะคะ
อากาศหนาวมาก
แล้วก็จะข้ามสะพาน เขาไม่ได้เรียกว่าสะพาน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทางม้าลาย
เออ ทางม้าลาย พี่มนข้างหลังพี่มนสวยมากเลยอ่ะ แจ็คเก็ต ดูสิเขากำลังขายแจ็คเก็ตเลยนะคะทุกคน ไป let's go
โอ้
พี่มนใส่หมวกแล้วนะคะ ตอนนี้เราพยายามจำคนที่มีหมวกสีดำให้ได้นะคะ นู้นค่ะทุกคนเห็นไหมคะ busy มากเลยอ่ะ
อะไร
คนเยอะมาก very busy ดูนะคะทุกคนดูเมืองสต้อกโฮมนะคะ เห็นไหม busy มากเลย ไปค่ะทุกคน พี่มนต์กำลังจะพาพวกเรานะคะ ไปร้านไทยนะคะ ไปร้านไทย ไปตามล่าหาผักกระแยงก่อน นุชก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะเอ่อเมืองสต้อกโฮมด้วยนะคะดูอะตึกรามบ้านช่องนะคะ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะ เขาสร้างตึกใหม่พี่มนต์มันน่ะ
พอดีมาด่วนเลย
บ่ได้มาโดนเราสิไปเฮ็ดหยังเจ้าไปเฮ็ดหยังมาบ่ได้มาโดนนั่น
อ้าวสปา
เขาแต่ป่าหาเฮ็ดบ่
เออหาเฮ็ดเก็บเฮ็ด
ไปค่ะทุกคนเราจะข้ามทางม้าลายนะคะ let's go สวยไหมคะทุกคนเมืองสต้อกโฮมอะค่ะ
มี
ใหญ่โตมโหฬารไม่รู้วันนี้เราจะไปลงที่ร้านอาหารไหนกันเลยนะคะ วันนี้พี่มนต์จะพาเราไปเลี้ยงที่ภัตตาคาร
เราไปเจ็บไปทางไหนดี
ฮะ
ไม่เข้ามาพิษทาง
เอาเขาเดินเลยมาแล้วนั่น ตรงนั้นซอยนั่นห้วย
เนาะ
ก็ยังว่าถ่ายวิดีโอเพลินคูชิลีไปค่ะบ้านนอกเข้ากรุงค่ะ
เรา เข้า ทาง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดนัดเทิกทอเรียดนะคะ เป็นตลาดผลไม้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีผลไม้มีดอกไม้นะคะ เอาพี่มนต์หายพี่มนต์แถวนี้แหละนะคะนุชเคยมาทำงานโรงแรมนะคะ เมื่อสมัยหนึ่งปี ปีแรก <laughs> โอ้โหเห็ดเต็มเลย
นุช
เห็ดเหลือง
อันนี้อุกเคยลองสั่งมา
ทุกคนเห็ดมันปู เห็ดเหลืองเต็มเลย มีแต่เห็ด
นุช
อันนี้เห็ดมันปู
มันบอกว่ายี่สิบเอง
ทุกคนเห็ดมันปู อันนี้เห็ดดำนะคะ นี่เห็ดดำ อันนี้เห็ดดำนะคะ แล้วก็อันนี้เห็ดแตรดำนะคะ
ใจ
แล้วอันนี้ก็เป็นเห็ด โอ้โห my god
อุมิอ่าย่องจะ
เห็ดใหญ่มากอะ
ย่องให้งานเพลงงานวันละสุดมันโคฮุมิเกโคซา
พี่มนต์น่ะ ถ้าเขาเห็นผลไม้นะคะ เขาชอบซื้อผลไม้มากเลย
ฮุมิเกโคอันนี้โคซา
กำ เขาขายเป็นกำไอ้ mango อะ
ฮะฮุมิเกโคซา ไม่กิน
กำละยี่สิบคน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ใช่มันนัก หลายกิโลนี่คะคุณพี่นั่นน่ะ
Ett kilo, den jag bjuder till dig. Det är från Manila.
โอ้ my god คนนี้เห็นผลไม้ไม่ได้นะคะ ถ้าเห็นผลไม้ตรงไหนนั่งจอดซื้อตลอดเลย
จ้าชอบผลไม้
ทุกคนดูนะคะโอ้โหเห็ด เต็มเลยอ่ะมีแต่เห็
เอาหมดจ้า
ดสวยมาก
Mango också.
นี่คือมาตามมังกรก่อนที่กิน
trehundra. trettio kronor hektar.
พอเอ็นเนาะ
Till dig ett kilo tvåhundra.
ทุกคนจ๋า <laughs> พี่มน เอ้ยเป็นไง เสียไป
นี่ร้านนี้ก็ยังบอกว่า
พี่มน
ยี่สิบ
เสียไปสี่ร้อยโครน เป็นอย่างดอกพี่มนจากนั้นก็ออกแล้ว
ไม่ เราไปเข้าห้องน้ำร้านไหน
ไปเข้าห้องน้ำก่อนหรือไปหาพักกระแยงก่อน
เข้าห้องน้ำก่อน
ไปพาพี่มนไปเข้าห้องน้ำแมคโดนัลล์ก่อน คนเยอะมากค่ะ วันนี้วันศุกร์เนาะ แล้วท่านี่เอ่อวันศุกร์อะคนสวีเดนเขาจะไปโกเลย อันนี้มันทางม้าลายเราสามารถข้ามได้เลย
นี่เห็น
วันศุกร์นะคะ ทุกคน คนสวีเดนนะเขาจะออกมาข้างนอก ออกไปดื่ม ออกไปกิน ออกไป fika ออกไปพบปะสังสรรค์เพื่อน ท่านี่คนมันเลยเยอะเต็มเมืองไปหมดเลย เหมือนเราสองคนนี่แหละที่เราจะมาสังสรรค์กันนะคะ ไปพาพี่มนต์เข้าห้องน้ำก่อน อากาศก็หนาวหลายหลาย
อากาศเย็นแล้วปวดเยี่ยวบ่อย
อืมปวดเยี่ยว อีหยังเราบางอย่างอีกนั่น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  <laughs> มาซื้อผักกระแยงแล้วนะคะนี่ทุกคน เอากี่ห่อ
ไม่ดูก่อนทำไมมันเน่าหมด
มันฉ่ำเฉยๆ มันฉ่ำความเย็นไง
อือหือ
พี่มนต์เจอผักกระแยงแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า นี่นะคะ ทุกคนผักกระแยง
อืม
ผักกระแยงหอมๆนะคะ เอาไปแกงใส่เอ่อหน่อไม้บ้านเราเนาะ พี่มนต์จะเอาไปแกงใส่หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้สด นั่นเด้หน่อไม้สดก็มีแต่พี่มนต์นั่นนะ
จ้า
นะ
หน่อไม้หน่อไม้กระป๋อง
เลือกเอา นี่นะคะ ทุกคน
เอาสองอันนี่
มีหน่อไม้สดด้วยนะคะ มีหัวปีด้วยนะคะ มีมะละกอเพียบเลยค่ะ
หัวปีหัวละเจ็ดสาม
พี่มนต์เอาแต่ผักกระแยงนี่
ยังดูก่อน
มาเอาผักกระแยงอย่างเดียวบ่
มีใบมะกรูดด้วย
ใบมะกรูดสดหอมนะ ใบบัวบกบ้านหนูเพียบเลย
ใบ
แข็งจะตายหมดเลยใบบัวบก
สตอ
มาเด้อจ้ามาซื้อทุเรียนกินทุเรียน <laughs> ไม่ได้ซื้อดอกเด้อทุกคน เห็นราคาแล้วแบบว่า
เจ็ดร้อย
พี่มนต์บอกว่ามาดูทุเรียนนูดลูกละเจ็ดร้อยสองยี่สิบสองนี่ นี่ลูกนี่เจ็ดร้อยยี่สิบสอง มันแพงค่าส่งนะคะ ทุกคนค่าขนส่งทางเครื่องบิน
มะม่วงน้ำดอกไม้สองนี่
มันนัก อืม
ห้าสิบโอ้ยยา
<coughs> มีทุกอย่างละค่ะทุกคนร้านไทย มีผักไทยทุกอย่าง มีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนี่ อันนี้เป็นร้านไทยในสต้อกโฮมนะคะ อยู่ตรงเฮิร์กทอเรียนนะคะ คนไทยจะรู้จักกันเยอะร้านนี้นะคะ ก็จะมีทุเรียนที่แบ่งขายด้วยนะคะ เป็นเอ่อซีกหนึ่งเขาเรียกใช่ไหม เขาเรียกเป็นอะไร
เอาทุเรียนเป็นซินจ้ะซิน
เป็น ชิ้นนี่
อ่า
เป็นภูเออ เป็นภู ภูหนึ่งสองร้อยยี่สิบค่ะทุกคนจ๋า
ซินหนึ่งค่ะ
เป็นภูนั่นแหละถูกแล้ว
ซินหนึ่งซินละสอง
<laughs> พี่มนต์นี่
ไม่อันนี้ลดราคานะลดราคาเหลือสองร้อยยี่สิบราคาเต็ม
เออ แล้วก็เนี่ยนะคะมะม่วงเปรี้ยวนะคะ
ราคาเต็มสองร้อยเจ็ดสิบห้า
หนึ่งร้อยสิบอืม โอเค
อันนี้ตัวตัวนี้ลด
ปาได้ครบยังของนะคะ
ได้แค่นี้แหละเพราะว่าแค่นี้
เติมได้อยู่ท็อปมา ได้กี่อันวะเนี่ย
ทุกคนจ๋าตอนนี้เรากำลังจะไปหาพี่นีน่านะคะ พี่นีน่านะคะ แกนะคะ เป็นช่างทำเล็บอยู่ที่สวีเดนนะคะ แกมีเอ่อแกเช่าร้านนะคะ เสริมสวยนะคะทำเล็บอยู่ที่สวีเดน อยู่ที่รถมันกอตันเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวนุชจะไปหานะคะ แกปิดร้านละ เดี๋ยวเราจะไปหาพี่นีน่ากันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ดูบรรยากาศของสต้อกโฮมยามค่ำๆไปค่ะ ขึ้นสถานีตรงไหนพี่ลงตรงนั้นแหละเนาะ ที่เรามานั่นแหละนั่น กลับไปไปรวดมันกอตันอืม
ไกลนะนี่เนาะ ฮะ
ตอนนี้นะคะเออตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะ เราจะพาทุกคน เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ สาวสวยนะคะ ที่มีนามว่านีน่านะคะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนะคะ
เอาไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะวิดีโอ
วิดีโอ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เป็นร้านที่พี่นีน่านะคะ
ทำงานอยู่
ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ไปทุกคน
เข้าได้เข้ามา
อุ้ยร้านสวยจังเลยพี่นีน่าเขากลับบ้านกันหมดแล้วเหรอ
เขาไม่มาวันนี้
อ๋อเหรอถ่ายได้ใช่ไหม
ฮะ